รักแท้คือหัวใจที่มีแต่ให้และปรารถนาจะให้ต่อไปเรื่อยๆ รักแท้เป็นความรักที่ลืมว่าเคยให้ความรักไปแล้วและยังคงมอบความรักให้อีก ตลอดชีวิตของข้าพเจ้าดำรงอยู่ด้วยความหลงใหลในความรักเช่นนั้น นอกเหนือจากความรักแล้ว ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งใด มีแต่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อแบ่งปันความรักแก่เพื่อนบ้านผู้ยากไร้ หลายครั้งที่เส้นทางการเดินของความรักช่างลำบากจนข้าพเจ้ายอมพ่าย แต่ข้าพเจ้าก็รู้สึกถึงความสุขในใจที่ได้อุทิศตนเพื่อมวลมนุษยชาติ แม้ในขณะนี้ข้าพเจ้าก็มีความรักที่ยังไม่มีโอกาสมอบให้ใครอยู่เต็มเปี่ยม ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอเสนอหนังสือเล่มนี้ต่อโลก เป็นแรงอธิษฐานให้ความรักของข้าพเจ้ากลายเป็นสายน้ำแห่งสันติภาพที่เอ่อท้นผืนแผ่นดินอันแห้งแล้งจนชุ่มฉ่ำ และรินไหลไปยังสถานที่อันไกลโพ้นและยากจะเข้าถึง ระยะหลังนี้มีคนจำนวนมากขึ้นที่สนใจใคร่รู้จักข้าพเจ้า เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ใคร่รู้ทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงได้นึกย้อนถึงชีวิตในอดีต และบันทึกความทรงจำอย่างเปิดเผยโดยตรงไปตรงมาลงในหนังสือเล่มนี้ สำหรับเรื่องราวบางส่วนที่ยังไม่อาจรวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ได้ ข้าพเจ้าหวังว่าคงมีโอกาสถ่ายทอดเนื้อหาเหล่านี้ในโอกาสต่อไป ข้าพเจ้าขอส่งความรักอันพ้นปริมาณแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาในตัวข้าพเจ้า ผู้ที่อยู่เคียงข้างข้าพเจ้าเสมอมาและใช้ชีวิตกับข้าพเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮักจาฮันมูน ภรรยาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งที่ร่วมฝ่าฟันปัญหานานาประการมาด้วยกันแม้ในยามยากที่สุด ท้ายที่สุด ข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณจากใจจริงต่อท่านประธานอินจูพาร์คแห่งสำนักพิมพ์กิมยอง ที่ได้ให้ความจริงใจและอุทิศตนเป็นอย่างสูงในกระบวนการจัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้ และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สำนักพิมพ์ทุกท่านที่ได้ลงมือแก้ไขเรียบเรียงคำพูดของข้าพเจ้า เพื่อให้เนื้อหาหลายส่วนที่ซับซ้อนง่ายต่อความเข้าใจของผู้อ่าน